สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพล เรามีนัดกันที่นี่คุณผู้ชมช่อง 3 Variety ช่อง 28 หรือว่า 38 ทุกคืนวันอาทิตย์ ก็แน่นอนเรื่องของความยิ่งใหญ่ไม่เหมือนใคร ตัวพ่อตัวแม่ในวงการกีฬาเท่านั้น ที่นี่ ที่เดียว วันนี้จะพูดถึงคุณผู้ชมไฮไลท์ของเรามีตั้งแต่ กีฬาที่ฮอตที่สุด ซึ่งถูกเล่นโดยร็อกเกอร์นักร้องที่ดังที่สุด จะเป็นอะไร แล้วนอกจากฟุตบอลนะครับ วันนี้จะมีเรื่องของบาสเกตบอล NBA วิธีของ NBA ก็คือ ฤดูกาลหนึ่งจะมี 30 ทีม แต่ละทีมในช่วงฤดูกาลปกติ จะต้องแข่งทีมละ 82 เกม แล้วทีมที่มีอันดับที่ดีที่สุด 16 อันดับ จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย 16 เหลือ 8 8 เหลือ 4 รอบรอง แล้วก็รอบรองก็ เป็น 2 ทีมเข้าสู่รอบชิง ตอนนี้ฤดูกาลปกติจบแล้ว เขาแข่งกันมาทีมละ 82 เกม วันนี้จะมี ภาพเด็ดๆของตัวพ่อ ที่เหินเวหาไปเล่นกีฬา บาสเกตบอลวันนี้เต็มอิ่มอย่างแน่นอน แต่ว่าเรื่องแรก เป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกนะครับ คือนักกีฬาตัวพ่อเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่า จะต้องแจ้งเกิดตั้งแต่อายุ ขวบหนึ่ง3 ขวบโอ้มีแววตั้งแต่อายุ 13 14 15 อันนั้นก็เป็นตัวพ่อแบบหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยอยากจะยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างสักเท่าไหร่เพราะว่าในล้านคนมีสักครึ่งคนก็ถือว่าสุดยอดแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งตัวอย่างครับ เป็นตัวอย่างของตัวพ่อซึ่ง คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นถึง potential หรือว่าอนาคตพรสวรรค์ศักยภาพผมว่าเรื่องนี้ อาจจะมีหลายคนอายุ 20 กว่าแล้ว แต่ยังไม่มีใคร จดจำไม่มีใครรู้จัก บุคคลที่สำคัญที่สุดก็คือตัวคุณเองครับหากคนอื่นเขายังไม่จับตาจับจ้องให้เกียรติมันไม่ได้หมายว่าคุณเป็นคนไร้ค่า นักฟุตบอลคนนี้เล่นให้กับทีมเล็กๆมีค่าตัวที่อาจจะเรียกว่าน้อยกว่า นักเตะ ในไทยลีกซะด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าพูดถึงค่าตัวแบบ10 กว่าล้านบาทในยุโรปนี่ขอโทษนะฮะถือว่ากระจอกใช้คำนี้เลยเพราะว่าในยุโรปมันต้องเป็นอย่างน้อย หลายร้อยล้าน หลายพันล้าน ถึงจะเป็นซูเปอร์สตาร์โรนัลโดอย่างเงี้ย 4,000 กว่าล้านบาทฉะนั้น คนที่จะเป็นตัวพ่อมนุษย์จะคิดว่าอย่างน้อยต้องมีค่าตัว 1,000 ล้าน ไม่เสมอไปครับ มันน่าภูมิใจซะด้วยซ้ำ ทีมที่จ่ายเงิน10 กว่าล้านบาทนะฮะ คว้าตัวเข้ามา มาวันนี้แค่3 ปีครับ เขากลายเป็นนักฟุตบอล เบอร์หนึ่ง ของลีกฟุตบอลที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือฟุตบอล English Premier League ในอังกฤษ พูดชื่อมาสิเก่งกว่าหมดอะ เวนรูนี่ของแมนยูเงี้ย โอซิลกองกลางของอาร์เซนอลเงี้ย อาซาตัวรุกของเชลซีเงี้ย ชั่วโมงนี้เขาไม่พูดถึงชื่อเหล่านี้ครับ แต่ชื่อหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือ เมสซี่แห่งประเทศอัลจีเรีย แห่งจิ้งจอกสยาม ริยาด มาเรส ตัวพ่อ แห่งปี
นี่คือหนึ่งตัวพ่อนักเตะแห่งจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ริยาดมาเรส ปีกอัลจีเรียนวัย 25 ที่ฤดูกาลนี้ซัดกระจุย จ่ายให้เพื่อนยิงกระจาย ในลีกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก English Premier League ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงราวแสงอาทิตย์ในกทม จากนักเตะที่เคยมีค่าตัวแค่ 20 ล้านบาท และล่าสุดตัวพ่อแห่งเลสเตอร์ซิตี้ก็เพิ่งคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในลีกฟุตบอลอังกฤษ PFA Player of the Year Award ซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะจากทวีปแอฟริกาคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัลนี้ จนทำให้ตอนนี้ที่ประเทศฝรั่งเศส ทรงผมที่ฮอตฮิตที่สุดคือทรงนี้ทรงมาเรส มาวันนี้ทั้งทีมเบอร์หนึ่งแห่งฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมเชลซียักษ์ใหญ่แชมป์เก่าแห่งลีกอังกฤษ หรือบาร์เซโลนาแชมป์จากสเปน ต่างให้ความสนใจในการดึงเขาร่วมทัพ ซึ่งมีข่าวออกมาว่าทั้ง 3 ทีมพร้อมที่จะทุ่มงบกว่า 1,600 ล้านบาท สูงกว่าค่าตัวของเขาที่ทางเลสเตอร์ซื้อเขามาร่วมทัพในปี 2014 หรือ 2 ปีก่อนถึง 80 เท่า ซึ่งล่าสุดมาเรสก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าถึงแม้ว่าปารีสจะเป็นเมืองที่เขาเกิดแต่เขาอยากจะเล่นในลีกฟุตบอลอังกฤษมากกว่าจนล่าสุดมีข่าวออกมาอีกว่าอาร์เซนอลอีกหนึ่งในทีมตัวพ่อแห่งลีกฟุตบอลอังกฤษก็สนใจที่จะดึงตัวมาเรสไปร่วมทัพอีกด้วย อนาคตเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ได้แต่อาจจะมีลางบางอย่างที่สื่อว่ามาเรสมีสิทธิ์จะอยู่กับจิ้งจอกสยามต่อเพราะเราคู่กันอะไรเหรอครับก็จิ้งจอกนั้นเป็นสัตว์ประจำชาติอัลจีเรียประเทศบ้านเกิดของริยาดมาเรสนั่นเอง
นั่น คือเมสซี่แห่งแอลจีเรีย หากพูดถึงเลโอเนลเมสซี่ตัวพ่ออีกคนแห่งบาร์เซโลนานะครับ ต้องบอกว่า ก็เป็นคนที่จงรักภักดีกับสโมสรบาร์เซโลนาเช่นเดียวกัน แต่เขาบอกครับความรักความเคารพมันต้องให้ซึ่งกันและกัน เมสซี่สุดยอดมีทีมอื่นมาจีบไม่เคยสนใจบาร์เซโลนาก็ไม่ได้บอกโอ้ย เมสซี่เกิดจากเราฉะนั้นเมสซี่ก็ต้องช่วยอยู่แล้วเขาก็มองว่า ทีมให้โอกาสเมสซี่แต่เมื่อเมสซี่เล่นดีขึ้น ค่าเหนื่อยก็ต้องเพิ่มขึ้นวันนี้เราจะบุกเข้าไปดูสมุดบัญชีของเมสซี่ครับว่าตั้งแต่เล่นให้กับบาร์เซโลนาตัวกระเปียกเนี่ย จนมาเป็นสุดยอดตัวพ่อของบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาให้ความสำคัญเขาแค่ไหน มีการพัฒนาเพิ่มค่าเหนื่อยให้เขาอย่างไร น่าสนใจ นักเตะตัวพ่อก็ลองดูครับว่าค่าเหนื่อยเราควรจะได้เพิ่มประมาณนี้ ส่วนทีมตัวพ่อก็ดูแล้วกันครับว่าเวลาคุณจะตอบแทนซุปเปอร์สตาร์ของคุณให้สมน้ำสมเนื้อ มันต้องทำยังไง สุดท้ายแล้วทั้งนักเตะทั้งสโมสร ต้องต่างคนต่างแฮปปี้ ย้อนกลับไป 12 ปีก่อนตอนนั้นเมสซี่อายุแค่ 16 ยังอยู่ในทีมชุดเล็กชุดเยาวชนนะครับได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 60,000 บาทแต่สโมสรบอกว่าวันไหนก็ตามที่เมสซี่ได้ขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่วันนั้นสัญญาว่าค่าเหนื่อยจะเพิ่มจาก 60,000 เป็น 400,000 บาทต่อสัปดาห์ปีนิดๆผ่านไปพอเมสซี่อายุ 18 แล้วเริ่มยิงประตูให้กับทีมชุดใหญ่ได้เขาก็กลายเป็นนักเตะวัยรุ่นที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดฮะ1 ล้านบาทต่อสัปดาห์หรือปีละ52 ล้านบาท 3 เดือนผ่านไปฟอร์มน้องเมสร้อนเกินจะห้ามใจบาร์เซโลนาทนไม่ไหวเบิ้ลค่าเหนื่อยอีกเท่าหนึ่งเป็น2 ล้านบาทต่อสัปดาห์หรือ104 ล้านบาทต่อปี 2 ปีต่อมาเมื่อเมสซี่การันตีว่าปีหนึ่งยิงทะลุยิงกระจายเกือบปีละ20 ตุงแถมเหมา3ประตูยิงแฮตทริกใส่คู่แข่งตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริดเอกบาร์ซ่าเบิ้ลครับเบิ้ลค่าเหนื่อยอีกเท่าหนึ่งจาก2ล้านเป็น4ล้านบาทต่อสัปดาห์หรือว่าปีละ208ล้านบาทต่อฤดูกาล ปีต่อมาฟอร์มเมสซี่ร้อนยิ่งกว่าอากาศในกทม.ถึงขนาดทีมมอบเสื้อเบอร์10พร้อมกับสัญญาใหม่จาก4ล้านเพิ่มเป็น6ล้าน5แสนบาทต่อสัปดาห์หรือเกือบ340ล้านต่อปี ปีถัดมาเมสซี่พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ซัดไป 38 ลูกจาก 51 นัด บาร์ซ่าตอบแทนถึงใจ เพิ่มจาก6.5 ล้านบาทเป็น 10 ล้านบาทต่อสัปดาห์หรือ 520 ล้านบาทต่อปี ซึ่งเป็นค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดในโลกตอนนั้น 4 ปีต่อมาหลังจากเมสซี่โชว์ฟอร์มยิงปีละ 50 60 70 ประตู บาร์ซ่าบอกอ่ะถึงเวลาเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มให้สัปดาห์ละ 800,000 บาท เป็นเกือบ 11 ล้านบาทต่อสัปดาห์ หรือ 560 ล้านบาทต่อปี และล่าสุดเมื่อ 2 ปีที่แล้วเกิดสัญญาประวัติศาสตร์ขึ้นครับ เพราะว่าสัญญาสมัยก่อนที่เมสซี่เซ็นทั้งหมดเนี่ยเมสซี่ไม่ได้รับเงินเนื้อ 100% นะฮะ เพราะว่าต้องจ่ายภาษี 40% ก็เท่ากับถ้าได้มา100 ล้านต้องจ่ายภาษี 40 เหลือ 60 ล้านบาท 300 ล้านจ่ายภาษี 120 รับเหลือจริงๆก็ 180 หรือถ้าเกิด 500 กว่าล้านบาทก็ต้องจ่ายภาษี 200 กว่าล้าน ค่าตัวจริงๆประมาณ 300 แต่สัญญาล่าสุดของเมสซี่รับเละรับตรงรับเลยรับ สัปดาห์ละ 16 ล้านบาทเน็ตๆครับ หรือว่าปีละ 830 กว่าล้าน ส่วนค่าภาษีอีก 640 ล้านบาทเมสซี่ไม่ต้องจ่ายแม้แต่สตางค์เดียว บาร์เซโลนาบอกอยู่เทพมาก สโมสรจัดการให้หมด ฉะนั้นถ้าบวกทั้งรับเนื้อและก็ค่าภาษีเท่ากับว่าบาร์เซโลนาจ่ายให้กับนักเตะที่ตัวเล็กที่สุดในทีมฤดูกาลละ 1,440 ล้านบาท หรือสัปดาห์ละ 30 ล้านบาท เป็นลม บางคนก็บอกนะครับว่าทำไมโอ้โหค่าเหนื่อยของนักเตะมันช่างเยอะเหลือเกิน ก็ต้องอธิบายให้เข้าใจด้วยว่านักเตะเขามี เวลาในการหากิน ประมาณ 10 ปีเท่านั้น ฉะนั้นถ้าไม่โกยตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปโกยเมื่อไหร่นะครับ และส่วนใหญ่ก็หลังจากเลิกเล่นไปก็เก็บตังค์ไม่ค่อยได้ด้วย ช่วงหน้าจะพาไปดูกีฬาสุดฮิตกับนักร้องร็อกสุดฮอต ห้ามหนีไปไหนครับ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย